เฮ้ยฟาร์มมาตั้งนานแล้วไม่ตัดสักทีเลยเฮ้ย
ต้องนี่เลย Chokie Store ร้านรับฟาร์ม Blox Fruits คิงพีทเท่านั้นยังไม่พอยังรับบริการกดผลปีศาจและ game pass
มีแค่นี้เองเหรอฮะ
ยัง ยังไม่พอ ยังรับบริการกดเพชรใน All Star อีกด้วย ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่าร้านดี อืมพี่เละพี่เละทำไมพี่มี Robux เยอะจัง
อ๋อ พี่ใช้นี่ไง Maru Shop ร้านเติม Robux ไอ ดี Pass พร้อมยังรับกดผลปีศาจอีกด้วย
อืม น่าสนใจ
แต่เดี๋ยวก่อน ยังมีรับบริการต่างๆอีกด้วย แค่เนี้ยก็เก่งและก็เทพแล้ว
ได้เวลาเปย์สาว
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Red DeMon เนาะ ตอนนี้ก็ทางช่องของเราเนี่ยได้เปลี่ยนโลโก้ใหม่แล้วนั่นเอง ก็โลโก้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ เป็นไง น่ารักปะ <laughs> คือโลโก้เนี่ยผมไปเจอในเอ่อ เฟซบุ๊กไง มันมีแบบคนแบบรับจ้างวาดไง แล้วคือเขาวาดได้ค่อนข้างสวยเนาะ ก็เลยแบบไปจ้างนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับ glue piece หรือว่ากาวพีชนั่นเองสำหรับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกาวพีชเนี่ยผมเนี่ยจะพามาบอกวิธีการฟาร์มเวลเร็วๆ แล้วก็ฟาร์มเงินเร็วๆ ซึ่งเหตุผลที่ผมเวลยังไม่ตันเนี่ยเพราะอะไรเอ่ย
Okay.
ขี้เกียจ <laughs> คือวันๆเนี่ยเอาไปเล่น map อื่นเนาะไม่ได้มาเล่น map นี้เลยก็ต้องขอโทษด้วยละกันไม่ได้ขยันฟาร์มแบบนี้เลยก็เลยเวลยังไม่ตันนั่นเอง เพิ่งมาฟาร์มแค่เมื่อวานเองจากเวล สามพัน กลายเป็น สี่พันห้าร้อย
ว้าว
คือเพิ่มมาเยอะมากๆนะครับผม จริงๆถ้า เอ เอฟ เค ต่อผมก็ฟาร์มได้จนเต็มเลย ก็อ่าเดี๋ยวก่อนอื่นจะสอนวิธีการฟาร์มตังก่อนสำหรับวิธีการฟาร์มตังเนี่ยแนะนำเลยนะครับผมให้หาผลเอ้ยไม่ใช่พูดผิดฟาร์มเวลก่อนดีกว่าท่านผู้ชมสำหรับวิธีการฟาร์มเวลเนี่ยอ่าอันนี้เอาตั้งแต่พื้นฐานหรือว่าตั้งแต่เวลเริ่มต้นเลยนั่นเองนะ โอเคเดี๋ยวผมจะบอกวิธีฟาร์มตั้งแต่เวลเริ่มต้นเลยเพราะว่าผมรู้แหละว่าหลายๆคนเนี่ยอยากรู้มากๆก็แนะนำเลยนะผมอันนี้เอาแบบฉบับของผมเลยอันนี้ขอย้ำว่าแบบฉบับของผมนะแต่ถ้าเกิดว่าคนไหนเนี่ยมีเพื่อนเก่งๆนะขอย้ำว่ามีเพื่อนเก่งๆเนี่ยให้เพื่อนเนี่ยหาผลไฟให้ได้ผลไฟปุ๊บไปไปบนเกาะนู้นตีให้โดนทีหนึ่งแล้วให้เพื่อนฆ่าเรียบร้อยเวลเพิ่ม <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวิธีการ solo farm เนี่ยให้ทำการเนี่ยมาฟาร์มตรงนี้เนี่ยให้ถึงประมาณเวลสิบนะครับผมอ่าอันนี้เป็นวิธีการฟาร์มสไตล์ผมนะพอถึงเวลสิบแล้วเนี่ยแนะนำเลยว่าไม่จำเป็นต้องไปเกาะไอ้
Okay.
slime ตรงนู้นมาเกาะข้างหน้านี้เลย น่ะเกาะข้างหน้านี้ พอฟาร์มเกาะข้างหน้าตรงนี้นะผมก็แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็แนะนำให้หาผลปีศาจให้ได้เนาะพอฟาร์มเกาะข้างหน้านี้เสร็จอ่ะอ่าเกาะนี้เนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์มจนถึงสักประมาณเวลสามสิบสี่สิบอ่ะถึงประมาณช่วงห้าสิบนะครับผมก่อนเนี่ยเพราะมันมีบอสอยู่ก็ฟาร์มจนถึงช่วงห้าสิบนะ พอฟาร์มเกาะนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเกาะงูนะผมไปเกาะทะเลทรายเลยแล้วก็ระวังบอสด้วยให้ตีเฉพาะลูกน้อง ให้ตีเฉพาะลูกน้องนี่เลยให้หาผลปีศาจที่มันตีระยะไกลได้ผลได้ก็ได้นะผลได้ก็ไม่แย่นะผลล่องหนก็ได้ผลได้ก็ไม่แย่แล้วก็ตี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 ฟาร์มไปก็ easy นะครับผมแล้วพอเริ่มฟาร์มได้สักพักหนึ่งเนี่ย ก็แนะนำเลยว่าพอเราเวลสักสองร้อย สามร้อยเนี่ยให้แนะนำให้ขึ้นไปบนเกาะเกาะนี้เลยอ่ะเนี่ยนะไอเกาะข้างบนเนี่ยคืออันนี้แนะนำว่าต้องมีเพื่อนช่วยจริงๆนะถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนช่วยเนี่ยจะยากหน่อยนะ ก็แนะนำให้มีเพื่อนช่วยนะครับผมถ้าฟาร์มแบบโซโล่เนี่ยลำบากแน่นอนเกาะใหม่ก็ฟาร์มได้นะเออนี่นี่ผมลืมแนะนำเลยว่าเกาะนี้ก็ฟาร์มได้นะฟาร์มง่ายเลยนะท่านผู้ชมไอเกาะใหม่ตรงเนี้ยอ่าฟาร์มจนถึงสักเวลพันก็ได้เออเกาะเกาะนี้ฟาร์มดีจริงนะท่านผู้ชมเกาะนี้ฟาร์มดีจริงประมาณถึงเวลพันแต่ว่าถ้าจะให้ฟาร์มดีที่สุดก็คือบอสตัวนี้ให้เราเนี่ยพอเราฆ่ามันเสร็จเนี่ยก็ให้เรารีเซิร์ฟเข้าใหม่เรื่อยๆนะครับผมมันจะเป็นวิธีการฟาร์มที่ค่อนข้างจะ easy เลยนะผมนี่ประมาณนี้เลยจุ๊บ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 นี่ก็เป็นวิธีการฟาร์มที่ค่อนข้างจะง่ายนะครับผมสำหรับบอสตัวนี้ถ้าเกิดคนไหนเวลน้อยเนี่ยก็แนะนำว่าอัพอัพอ่าไม่ต้องอัพเลือดอัพ damage อย่างเดียวเลยแล้วก็พยายามเนี่ยบินมาแล้วรีบตีให้ก็ใช้ผลแสงก็ได้เพราะมันยืนตีข้างๆเกาะได้ก็ประมาณนั้นเนาะสำหรับวิธีการฟาร์มเวลก็จะเป็นประมาณนี้ให้ฟาร์มจากเกาะแรกเนี่ยให้ถึงเวลสิบมาฟาร์มเกาะนี้ให้ถึงประมาณเวลห้าสิบนะครับผมแล้วก็ให้ไปฟาร์มไม่เกาะทะเลทรายก็เกาะเนี่ยเนี่ยฟาร์มไปยาวๆได้เลยเกาะทะเลทรายกับเกาะเนี่ยส่วนถ้าเกิดว่ามีเพื่อนช่วยเนี่ยให้มาฟาร์มเกาะลอยฟ้าได้เลยถ้าเกิดมีเพื่อนช่วยนะแล้วก็รีเข้าเซิร์ฟรีเข้าเซิร์ฟเรื่อยๆเนาะ ก็จะเป็นตัวที่ได้เวลเร็วที่สุดอ่าต่อไปเนี่ยจะเป็นวิธีการฟาร์มเงินให้ได้เร็วที่สุดนะครับผมแบบฉบับของผมเลยนั่นเอง วิธีการฟาร์มเงินให้ได้เร็วที่สุดแบบฉบับของผมก็คือการเนี่ยอ่ามันจะมีสองวิธีนะครับผมมีสองวิธีนะที่ผมใช้นะขอย้ำว่ามีสองวิธีที่ผมใช้วิธีแรกคือมาตรงเกาะทะเลทรายนะครับผมแล้ว กดไอ้ skill ตัว F ของผลสึนามินะไอ้ผลกุลากุลาเนี่ยหรือว่าผล quake นั่นเองเนี่ยกด skill ตัว F ไปเรื่อยๆเลยแต่ว่ามันจะนานนะผมเพราะว่า skill เนี่ย cooldown สามสิบวิไม่ก็เกาะใหม่ก็ได้แต่เกาะใหม่เนี่ยจะได้เงินเยอะกว่าเกาะทะเลทรายแล้วก็กด skill ตัว F เหมือนกันแต่เกาะทะเลทรายเนี่ย bot มันจะค่อนข้างอ่อนกว่าเนาะ อ่ะก็มากด skill ตัว F ตรงเกาะทะเลทรายนะผมก็ยืนแบบทื่อๆเลยเนี่ยยืนทื่อๆอย่างนี้เลยแล้วก็กด skill ไปอย่าลืมหาฮาคิด้วยจะได้แบบตีแรงๆเนาะก็เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง skill cooldown เสร็จก่อนนะก็มายืนทื่อๆอย่างนี้เลยแล้วก็กด skill ตัว F ปังเรียบร้อย แค่เนี้ยสึนามิก็จะมาพัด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 ก็ได้เงินได้เงินเรื่อยๆได้เงินเรื่อยๆได้เงินเรื่อยๆประมาณนี้นะผมนี่ตอนนี้เงินผมมีห้าร้อยล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเร็วมาก
Wow.
<laughs> แต่ว่าก็มีวิธีวิธีหนึ่งแนะนำก็คือการที่เราเนี่ยหาดาบไอ้ตัวนี้ให้ได้นะผมอ่านี่นี่ดาบนี้ผมอ่านไม่ออกนะขอโทษด้วย <laughs> นี่นี่น่ะหาดาบนี้ให้ได้นะผมมันจะมี skill เอ่อตัว E กับตัว R ที่ใช้ฟาร์มนะผมก็ให้เรามายืนตรงนี้นี่ยืนตรงนี้ยืนไหนตรงปลายปลายเกาะเลยนะขอย้ำว่าตรงปลายปลายเกาะซึ่งวิธีนี้เนี่ยผมได้มาจากน้องในดิส Discord ของเกมอ่ากาวพีชนะผมผมเข้าไปชอบผมชอบเข้าไปหาคุยเล่นๆน่ะแล้วมันมีน้องใน Discord กาวพีชเนี่ยบอกผมมาเนาะว่าวิธีที่มันฟาร์มเงินเร็วมากก็ขอมาใช้เลยละกันนี่เป็นประมาณนี้ครับผมจะได้ทีละสามตัวใช่ไหมแล้วก็จะเกิดปุ๊บแล้วก็ยิง skill นี้ต่อ เป็นวิธีฟาร์มที่เร็วที่สุดนะก็เหยียบเข้ามาใกล้นิดหนึ่งหน่อยก็ได้เพราะมันตีไม่โดนนี่ปุ๊บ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  เฮ้ยตรงนี้ก็ไม่โดนอีกครับผู้ชมแป๊บนึงนะ คือยังไงก็ได้นะครับผมให้เราได้ดาบนี้มาแล้วก็หาเงินให้ได้สามสิบล้านนะพอเรามีเงินสามสิบล้านเนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการไปซื้อให้มันเป็นสองดาบนะนี่อันเนี้ย เนี่ยให้มันเป็นแบบดาบคิริโตะคู่เนี่ยคือถ้าเป็นสองดาบมันจะดีกว่าเพราะว่าเนี่ยมันมันจะฟันสองรอบก็เราสามารถยืนห่างๆหน่อยได้ เนี่ยยืนห่างๆหน่อยได้โอ้ยอันอันอันนี้ห่างเกินอันนี้ห่างเกินอันนี้อย่างงี้ปุ๊บปุ๊บนี่ปะมันมันจะโดนง่ายกว่าเดิมนะมันจะโดนง่ายกว่าเดิมเนี่ยพอเรามีสองดาบเนี่ยปุ๊บเนี่ยก็เป็นวิธีการฟาร์มที่เร็วแล้วก็ฟาร์มเวลได้เร็วมากๆเลยสำหรับตรงนี้ก็ฟาร์มเวลได้เร็วเหมือนกัน โอเคนะครับผมก็เป็นยังไงล่ะสำหรับวิธีการฟาร์มสไตล์ของผมนั่นเองนะเออเป็นไง วิธีการฟาร์มมัน easy จริงๆอ่ะแล้วก็เดี๋ยวขอแจกวิธีการฟาร์มบอสอีกนิดหนึ่งเลย อืมแนะนำนะอันนี้อันนี้เป็นวิธีการแนะนำของผมเลยคือหา ผลอะไรก็ได้ที่มันตีข้างบนได้อะแล้วก็ตีไปเลย อันนี้ผมมีผลเก็บในตัวคือผลโมจิผลโบเนาะก็เก็บไว้ก่อน คือก็หาผลอะไรก็ได้ที่ตีบนฟ้าได้แล้วก็ตีตีตีไปเรื่อยแต่ว่าของที่ผมมีตอนนี้ไม่มีอะไรตีบนฟ้าได้เลย เออหรือว่าเราเนี่ยจะยืนตรงนี้ก็ได้นี่ยืนยืนหลังก้อนหินนะ แนะนำเลยว่าหลังก้อนหินเนี่ยบอทมันตีเราไม่โดนนะครับผมเนี่ยเออพูดผิดบอสดิบอสมันตีเราไม่โดนนะอ่าเนี่ยหลังก้อนหินก้อนเนี่ย ยกเว้น skill นะยกเว้น skill คลื่นดาบนะที่มันตีเราโดนเนี่ยปุ๊บปุ๊บ skill อื่นเนี่ยมันจะตีผมไม่โดนเลยนะอ่าดูดิ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตีตีตีไปแบบชิวๆเลยตีไปชิวๆเลย ปุ๊บเห็นปะยกเว้น skill คลื่นดาบอะ skill อื่นมันตีเราไม่โดนเลยนะปุ๊บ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  ขนาดแบบผมฟันผมยังฟันมันไม่โดนเลยไม่ได้ผู้ชมทำไมเลือดมันเต็มคืนวะ อะไรกันนี่ อะไรกัน ชั่วเฮ้ยไม่โดนว่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้มืดไปนิดหนึ่งฟอบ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 อันนี้ผมเล่นกตีนะเอ้ย ท่านผู้ชมแอดมินเขาปรับให้บอสมันเกิดแบบรัวๆเหรอครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าทำไมบอสมันเกิดเร็วกว่าเดิมอ่ะอ่าเมื่อกี้มันเป็นการผิดพลาดนะครับผมจริงๆแล้วเนี่ยมันมันฟาร์มง่ายนะก็คือพยายามอย่าพยายามระวังโดนแค่มันปล่อยคลื่นดาบแค่นั้นแหละ คือทำยังไงก็ได้แค่ระวังคลื่นดาบอย่างเดียวนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้โหดเลยสำหรับบอสตัวนี้มันไม่ได้โหดเลยแต่แนะนำก็สามารถเข้าไปอยู่ในนี้ได้นี่นี่ อยู่ในนี้นะอืม แล้วก็ก็เล็งนะครับผมอ่าเล็งเล็งเล็งไว้เล็งไว้ เล็งไว้ว่ามันอยู่ตรงไหนไม่ก็ยืนอย่างนี้เลยยืนโดโดอย่างนี้เลยโดโด ปุ๊บปุ๊บเนี่ยป่ะเนี่ยแค่นี้ก็โดนละก็ใช้สับไปกับกับดาบนี้ นี่แล้วก็ใช้สับไปสับไป อ่าทุยรู้ก็ได้ปึ๊บฟึบนี่ฟึบฟึบนี่ ฟึบฟึบนี่เป็นไงเป็นไงเทคนิคเทคนิค เทคนิคในการฟาร์มแบบ easy easy เลยนั่นเองนะปึ๊บนี้แล้วก็ชึบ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  ชึบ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 เป็นไงก็เป็นวิธีการฟาร์มที่ค่อนข้างจะ easy ที่ผมเอามาแจกเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับผมว่าวิธีนี้ค่อนข้างโอเคก็มีทั้งฟาร์มเวลแล้วก็ฟาร์มตังเลยนั่นเองก็บอกเลยว่าฟาร์มวันเดียวก็ตันได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมก็ตันแล้วท่านผู้ชมคือมันฟาร์มง่ายนะเพียงแต่ว่าผมขี้เกียจผมเอาเวลาไปเล่นเกมอื่นก็เลยไม่ได้มา เอ เอฟ เค เกมนี้เลยนั่นเองก็ต้องขออภัยด้วยละกันที่เวลไม่ตันเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เนี่ย see you again แล้วเจอกันนะครับผมอ่าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยละกันแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยล่ะว่าโลโก้ผมน่ารักไหม <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ see you again แล้วเจอกันนะครับผมไปละบ๊ายบาย